สวัสดีทุกท่านนะคะ เรามาเปิดปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยการประมวลผล ตัวภาพเศรษฐกิจในช่วงเดือนมกราคมถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ตลาดเปิดขึ้นมาด้วยอารมณ์ค่อนข้างดีนะคะ ปัจจัยเศรษฐกิจส่วนใหญ่เป็นปัจจัยบวก หลักๆแล้วมาจาก สาม ปัจจัยที่เป็นตัวหนุนนะคะ ได้แก่เรื่องแรกเลยคือเรื่องของจีนเดินหน้าเปิดประเทศนะคะ อันที่สองคือสภาพอากาศในยุโรปเริ่มอุ่นขึ้น แล้วอันสุดท้ายพอสืบเนื่องจากอันที่สองค่ะ มันทำให้ตัวอัตราเงินเฟ้อในหลายๆประเทศเนี่ยเริ่มปรับตัวลดลงมาจากเรื่องของราคาพลังงานเป็นหลักนะคะ ในขณะที่อัตราเงินเฟ้อสหรัฐก็ผ่านพีคไปแล้ว อีเวนท์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของการประชุมธนาคารกลางที่เกิดขึ้นนะคะ ในช่วงมกราคมถึงกุมภาพันธ์ เริ่มต้นด้วยธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า บี โอ เจ ค่ะ ก็มีการจัดประชุมในด้านนโยบายการเงินกันขึ้นมาเมื่อวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มกราคมนะคะ ก็มีมติเป็นเอกฉันท์ค่ะ เก้าศูนย์ ให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และยังคงอัตราผลตอบแทนพันธบัตร สิบ ปีค่ะที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยให้เคลื่อนไหวในกรอบลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนการคาดการณ์ของตลาดนะคะ ที่มองว่า บี โอ เจ จะเปิดกรอบการเคลื่อนไหวให้กว้างมากขึ้นนะคะ ทั้งนี้ผู้ว่าการ บี โอ เจ ค่ะ ก็ได้มีการสัมภาษณ์ในช่วง press conference นะคะ ว่าไม่น่าจะเห็นอัตราผลตอบแทนพันธบัตร สิบ ปีขยับไปเหนือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ และธนาคารกลางค่ะ พร้อมใช้มาตรการที่จำเป็นเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนโยบายทางการเงิน นะคะ ในช่วงนั้นค่ะ ถ้าเราย้อนกลับไปในช่วงปลายเดือนมกราคมเนี่ย ตอนนั้นตลาดเงินกับตลาดบอนด์ที่ญี่ปุ่นเนี่ยผันผวนมากเลย เพราะว่ามีนักลงทุนต่างประเทศส่วนหนึ่งค่ะมาเก็งว่า บี โอ เจ จะต้องปรับ กรอบการเคลื่อนไหวของพันธบัตรนะคะ หรือว่าเราเรียกว่า yield curve control หรือเรียกเป็นอักษรย่อว่า วาย ซี ซี นะคะ อยากที่จะเห็นว่า บี โอ เจ ต้องปรับกรอบให้กว้างขึ้น ก็เลยมีนักลงทุนส่วนหนึ่งค่ะมา short bond ญี่ปุ่นกันนะคะ ก็สะท้อนมาจากอะไรก็จะมีกราฟให้ดูด้วยก็คือราคา future กับ spot เนี่ยมันห่างออกจากกันค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็มีนักลงทุนต่างประเทศเข้ามายืมบอนด์นะคะ เวลาคุณอยาก short อะไรคุณต้องยืมของถูกไหมต้องมี underlying ดังนั้นเขายืมจากใครล่ะ จะจากใครที่ไหนก็ยืมมาจาก บี โอ เจ นั่นเอง กราฟสองอันนี้ค่ะ ก็จะเป็นกราฟ ที่สะท้อนให้เห็นเลยว่ามันมีแรง speculate เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับนโยบายการเงินญี่ปุ่นในช่วงนั้นนะคะ แต่นี้ถามว่า เออ แล้วหลังจากที่ บี โอ เจ เนี่ยเขาปรับ กรอบตัว วาย ซี ซี หรือว่า yield curve control ไปเมื่อเดือนธันวาที่แล้วเนี่ยค่ะ หมายความว่า บี โอ เจ ผ่อนคลายลง ในอัตราที่น้อยลงหรอ คำตอบคือไม่ใช่เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเรามาดูกราฟอีกอันนึงก็จะเห็นว่า แรงซื้อที่ บี โอ เจ กลับเข้ามาซื้อบอนด์เนี่ยมากกว่าเดิมซะอีก ดังนั้นค่ะตัวคณะรัฐมนตรีเนี่ยเขาก็ออกมาพูดหลายต่อหลายครั้งนะ มีการคอมเมนต์ตัว บี โอ เจ บอกว่าจริงๆเนี่ยก็อยากจะเห็นให้ บี โอ เจ เนี่ยสื่อความกับตลาดให้เคลียร์ๆหน่อย จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์เข้าใจผิดแล้วเกิดความผันผวนในตลาดเงินและตลาดบอนด์ในประเทศญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าก็อย่างที่ทราบกันแหละผู้ว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นคนปัจจุบันนะก็ใกล้จะหมดวาระแล้วซึ่งในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยค่ะ ตัวท่านนายกเองก็จะเสนอชื่อผู้รายชื่อผู้ที่เหมาะสมที่จะขึ้นมาเป็นผู้ว่า บี โอ เจ คนใหม่นะคะ แต่ทีนี้ถามต่อค่ะว่าเล่าเรื่อง บี โอ เจ มาสักพักหนึ่งแล้วนัยยะที่มีต่อการลงทุนคืออะไรหรือ ก็จะต้องบอกว่าเราอาจจะต้องติดตามตัวบอนด์ยิลด์ของญี่ปุ่นให้ดีๆนะคะ เพราะว่ามันมีผลต่อค่าเงินเยนด้วย ถ้านักลงทุนเข้ามา short bond ญี่ปุ่นเยอะๆ จะมีผลให้ความต้องการค่าเงินเยนสูงขึ้นเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเวลาคุณจะ short ของคุณต้องมีของในมือถูกไหม ถ้าคุณอยากมีของในมือคุณต้องยืม ถ้ายืมบอนด์ญี่ปุ่นมา short คุณก็ต้องแลกดอลลาร์มาเป็นเยนเพื่อมา short ดังนั้นถ้าเขายังทำแบบนั้นอยู่นะคะ อาจจะมีผลกดดันให้ค่าเงินเยนปรับตัวแข็งค่าขึ้น จากสิ่งที่เขา speculate ตามมาติดๆค่ะในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะคะ ก็มีการประชุมคณะนโยบายการเงินนะคะ หรือว่าเราเรียกว่า เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting ก็มีมติเป็นเอกฉันท์เช่นเดียวกันค่ะ ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ยี่สิบห้า basis point นะคะ สู่กรอบ สี่จุดห้า ถึง สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเป็นการปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นในอัตราที่ต่ำ กว่าปีที่แล้ว ที่ปรับไป ห้าสิบ บิปนะคะ แล้วก่อนหน้านั้นน่ะ ก่อนหน้า ห้าสิบ อ่ะ นางปรับไปแล้ว สี่ รอบ รอบละ เจ็ดสิบห้า บิป ซึ่ง sentiment ในครั้งนี้อะค่ะ ก็ตลาดก็ดูจะ happy เนาะในเชิงตลาดหุ้น แล้วก็พอเรามาเอา statement ที่เขา ประกาศนโยบาย การเงินน่ะเนาะ ก็มีการเอามาเปรียบเทียบกับครั้งที่แล้วเนี่ย ก็สิ่งที่ต่างไปค่ะ เอฟ โอ เอ็ม ซี หรือว่าคณะกรรมการนโยบายการเงินของเฟดเนี่ย เขามองว่าแรงกดดันจากเงินเฟ้อเนี่ยยังคงมีอยู่ แต่เขามองว่าชะลอลง นอกจากนั้นค่ะก็ระบุว่าสถานการณ์ระหว่างรัสเซียยูเครนเนี่ยที่มีผลต่อความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันก็ยังมีแต่ว่าเขาไม่ได้พูดนะว่าสงครามเป็นตัวเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดเงินเฟ้อขึ้น ซึ่งในครั้งที่แล้วก่อนๆเนี่ยเขาเคยพูด ดังนั้นเนี่ยสอง สองประเด็นเนี้ยคือประเด็นที่เขา twist ไปจาก statement เดิม แต่เนื้อความส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังคล้ายคลึงกับ statement อันเดิมค่ะ ซึ่งพอเรามาดูนะคะในช่วงของ press conference เนี่ยก็พยายามจะจับความตัวตัวคุณพาวเวลตอนที่สัมภาษณ์กับสื่อนะคะว่าเขาจะมีอะไรออกมาให้เราตีความเป็นเชิงนัยยะได้บ้างนะคะก็ก็เท่าๆที่จับความมาจะมี สาม ประการนะคะ ว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันมีแต่เริ่มชะลอลงแล้ว ขณะที่ตัวเลขแรงงานยังแข็งแกร่ง แล้วก็มีศัพท์คำหนึ่งนะคะขึ้นมาบอกว่า disinflation นะคะ disinflation แปลว่าอะไรคะ disinflation แปลว่าอัตราเงินเฟ้อยังมีอยู่แต่ชะลอลง disinflation กับ deflation ไม่เหมือนกันนะคะ อันที่สองค่ะ มีอะไรอีกที่แกพูดขึ้นมา แกบอกว่าเงินเฟ้อที่ชะลอลงในสหรัฐเนี่ย ส่วนใหญ่มาจากฝั่งของสินค้านะคะ แต่ว่ายังพบว่ามันคาสูงอยู่ในฝั่งภาคบริการแล้วก็ภาคอสังหาริมทรัพย์นะคะ ดังนั้นเนี่ยอัตราดอกเบี้ยนโยบายยังคงขึ้นต่อไปจนกว่าจะบรรลุเป้าหมายเงินเฟ้อที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยอาจจะขึ้นดอกเบี้ยได้อีก สองถึงสาม ครั้ง เพราะฉะนั้นลองตีความค่ะ ถ้าคิดว่าขึ้นไปอีก สอง ครั้งเนี่ย ด้วยอัตราประมาณ ยี่สิบห้า บิปเท่าเดิมเนี่ย ตัวดอกเบี้ยเนี่ยในการประชุมเดือนพฤษภาคมก็จะอยู่ที่ ห้าถึงห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ในกรอบที่ตลาดเนี่ยคาดการเอาไว้พอดีเลยนะคะ ประเด็นสุดท้ายค่ะ มีนักข่าวถามค่ะว่าแล้วเรื่องของเพดานหนี้สหรัฐเนี่ย ตัวคุณพาเวลมีความเห็นยังไงบ้างนะคะ นางบอกว่าเรื่องของเพดานหนี้เป็นเรื่องของสภาคองเกรสนะคะ ไม่ใช่เรื่องของนาง ก็เป็นอันว่าจบนะคะ นางไม่ได้มีเอี่ยวตรงจุดนี้ มาต่อค่ะว่า reaction ที่ตลาดเนี่ยทั้งตลาดบอนด์ตลาดหุ้นเนี่ยมีต่อการประชุมของเฟดในรอบนี้ยังไงบ้างนะคะ bond market ค่ะเขาตีความว่าเฟดน่าจะ dovish นะคะ แล้วก็ให้น้ำหนักของ recession เนี่ยว่าจะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งหลังของปี โดยอะไรค่ะ โดยอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ สอง ปีมันขยับลงในช่วงที่มี conference เกิดขึ้นนะคะ ส่วน Fed Swap Price เนี่ยก็สะท้อนว่าตลาดบอนด์เนี่ยมองว่า Fed จะปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง ห้าสิบ บิปภายในสิ้นปีนี้ เขามองไปถึงสิ้นปีแล้วเนาะแล้วเขามองไปถึงครึ่งหลังของปีแล้วสำหรับบอนด์นะคะ แต่สำหรับตลาดหุ้นค่ะ reaction มันค่อนข้างที่จะ swift หรือว่าเร็วกว่านั้น ตลาดหุ้นมองแบบนี้ค่ะ พอขึ้นแค่ ยี่สิบห้า บิปมองเป็นข่าวดีแล้ว เพราะฉะนั้นในช่วงวันที่มีการประกาศตัวคำตัดสินของ เอฟ โอ เอ็ม ซี ขึ้นมาในแง่ของดอกเบี้ยค่ะ พอเห็นว่า ยี่สิบห้า บิปขึ้นทั้ง เอส แอนด์ พี และ NASDAQ ก็พร้อมใจปรับตัวขึ้นไปด้วยกัน ทุกท่านจะเห็นเนาะว่า ใน financial market เนี่ยมีทั้งหุ้นทั้งบอนด์นะคะ มันมีความจำเป็นไหมที่ต้อง react ไปในทิศทางเดียวกันไม่จำเป็นค่ะ แล้วมีความจำเป็นไหมที่ต้อง react ในช่วงระยะเวลาที่เท่ากัน ก็ไม่จำเป็นเช่นเดียวกันค่ะ บอนด์อาจจะมองในลักษณะที่ยาวไปมากกว่านั้น แต่ตลาดหุ้นพอเห็นว่าดอกเบี้ยเนี่ยเป็นไปตามที่ตัวเองมองไว้ตลาดหุ้นก็พร้อมขึ้นเลยนะคะมาถึงอันล่าสุดค่ะ ก็คือตามหลังการประชุมเฟดมาติดๆเลยนะคะ ธนาคารกลางยุโรปหรือว่า อี ซี บี ก็ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุม ครั้งของเดือนกุมภาพันธ์นี้เช่นเดียวกันอีก ห้าสิบ บิปนะคะ แล้วพร้อมประกาศนะคะว่าจะขึ้นต่อไปในการประชุมเดือนมีนาคมอีก ห้าสิบ บิป แล้วค่อยว่ากันนะคะ ตัวคณะกรรมการนโยบายการเงินของ อี ซี บี ค่ะ มตินี้ก็เป็นเอกฉันท์นะคะ แต่ว่าเขาก็มีการให้ไกด์ไลน์เนาะว่าครั้งนี้ ห้าสิบ ครั้งหน้าอีก ห้าสิบ แต่ถ้า ภายหลังจากมีนาไปแล้วเนี่ยจะค่อยพิจารณาความเหมาะสมของทิศทางของอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะคะ โดยจะยังคงเส้นทางคุมเข้มทางการเงิน เพื่อบรรลุเป้าหมายเงินเฟ้อระยะกลางที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อค่ะว่าเวลามาดูเรื่องของนโยบายการเงินแล้วเนี่ยก็ต้องดู press conference นะคะว่าคุณลากาดเนี่ยประธาน อี ซี บี แกพูดอะไรบ้างนะคะแกบอกว่าภารกิจการขึ้นดอกเบี้ยนี้ยังไม่เสร็จสิ้นนะคะ ยังมีอะไรที่จะต้องทำอีก จะขึ้นดอกเบี้ยมาก จะขึ้นน้อยไว้ตัดสินกันในแต่ละการประชุมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเงินเฟ้อและการผ่านถ่ายของนโยบายการเงินเนี่ยเป็นยังไง คราวนี้อาจจะมีคนถามนะว่า เออ ทำไมต้องสนใจ อี ซี บี ด้วย คุณเคยสังเกตไหมว่าเวลาเราเปรียบเทียบ ประเทศนั้นประเทศนี้เนี่ย เราจะไปเปรียบเทียบประเทศนั้นประเทศนี้เทียบกับเฟดใช่ปะ แต่เฟดเขาไม่มีคู่เทียบถูกปะ อี ซี บี เนี่ยแหละคือคู่เทียบของเขานะคะ ดังนั้นภาพที่เราเห็นเนี่ย อี ซี บี ก็จะเป็นลักษณะว่าเป็นคู่เทียบที่ สมน้ำสมเนื้อกับเฟดอะ เฟดเขาขึ้นดอกเบี้ยไปก่อนเพื่อนถูกไหม อี ซี บี เนี่ยตามหลังเฟดมาสักระยะหนึ่งผมจำไม่ได้ว่า สามถึงสี่ เดือน ดังนั้นเขาตามหลังแปลว่าอะไร แปลว่าเขายังมีสิทธิ์ขึ้นไปได้ต่อแต่เฟดอะขึ้นไปรอแล้ว ดังนั้นภาพที่จะตามต่อต่อไปเนี่ยเราอาจจะต้องติดตามนะว่าส่วนต่าง ระหว่าง bond yield ของสหรัฐและ bond yield ของยุโรปเนี่ยห่างกันมากไหม อันแรก อันที่สองค่ะ ค่าเงินมีส่วนมากเลยนะ ในช่วงที่ตัว อี ซี บี เขามี press conference อะค่ะ ค่าเงินยูโรเมื่อเทียบดอลลาร์นะ เวลาเรา quote ดอลลาร์บาท เราเรียกดอลลาร์บาทถูกปะแต่เวลาเรา quote ยูโรเราเรียกว่ายูโรดอลลาร์ถูกปะดอลลาร์อยู่หลังยูโรถูกไหมแปลว่าดอลลาร์เล็กกว่าใช่ปะค่าเงินยูโรดอลลาร์เนี่ยก็ทะยานทะยานขึ้นไปแปลว่าค่าเงินยูโรอันเนี้ยมันแข็งกว่าเพราะว่าเขาคิดว่าหนึ่งยูโรเนี่ยแลกได้กี่ดอลลาร์พอมันขึ้นเป็นเป็นเส้นชั้นบวกขึ้นไปก็แปลว่าค่าเงินยูโรเนี่ยมีทิศทางที่แข็งค่าขึ้นนะคะ มาต่อที่แม่จีนกันบ้างค่ะ ตัวแม่จีนเองเนี่ยสิ่งที่มีความสำคัญของเดือนนี้ก็คือ ตรุษจีนมีในเดือนมกราคมนะคะ ดังนั้นเนี่ยตัวเลขที่คุณจะเห็นในช่วงเดือนหน้าของเดือนกุมภาพันธ์มันจะฉายภาพเดือนมกราคมที่ค่อนข้างดี เพราะว่าปีที่แล้ว ไม่ได้มีตรุษจีนเดือนเดียวกันหรอกไหม year on year ก็จะสูงกว่า ดังนั้นเนี่ยพอตัวตลาดอะค่ะ เห็นการประกาศตัวเลขเครื่องชี้ต่างๆเนี่ย ในช่วงเดือนมกราซึ่งก็จะเป็น ข้อมูลณเดือนธันวาคมถูกไหม มันออกมาไม่ค่อยจะดีมากหรอกแต่ตลาดไม่ได้คิดเรื่องนั้นแล้ว แล้วที่สำคัญณเดือนมกราคมมีการประกาศ จี ดี พี ไตรมาสสี่ออกมาด้วยนะคะ ก็ออกมา ก็ค่อนข้างต่ำนะคะ แล้วพอมันเกิดขึ้นเหตุการณ์แบบนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่า ไม่มีนโยบายเรื่องเปิดประเทศขึ้นมาเนี่ย เครื่องชี้ที่เราเห็นเกี่ยวกับจีนในเดือนนี้เนี่ยตลาดอาจจะตีเป็นข่าวร้าย แต่ด้วยความที่จีนเนี่ยเอาเรื่องของนโยบาย reopening ขึ้นมาก่อน แล้วมันมี impact มากกว่านั้น เพราะฉะนั้นเครื่องชี้เศรษฐกิจที่มีการประกาศออกมาเนี่ย ตลาดเขาก็ไม่สนใจเลย เขามองเรื่อง reopening อย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย นักลงทุนหลายๆเจ้าก็มองว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยไม่น่าจะทำโลไปกว่านี้แล้ว ยกไฮไหมไม่รู้ แต่แต่ตอนนี้กำลังยกโลเดิมแล้วนะคะ แล้วด้วยความที่อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นการให้ตัวเลขปิดปีของปี สองพันยี่สิบสอง เนาะ แล้วมันออกมาไม่ดี ดังนั้นนักวิเคราะห์หลายๆเจ้าอะค่ะ ก็มาปรับประมาณการเศรษฐกิจว่าเออเบสมันต่ำ ฐานมันต่ำปี สองพันยี่สิบสอง เพราะฉะนั้นปี สองพันยี่สิบสาม จะต้องเห็น จี ดี พี จีนปีนี้ ต้องขยายตัวได้เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วนอกเหนือจากนั้นทางการจีนเองอะค่ะ ก็จริงๆอะสืบเนื่องมาจากปีที่แล้วนะ แล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงปีนี้ก็มีการระดมออกนโยบายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ มุ่งเน้นการบริโภคและการลงทุนเป็นหลักนะ ซึ่งเมื่อกี้เรียนไปแล้วแหละ ไฮเดิมคงยังไม่เห็นหรอก แต่ว่าเครื่องชี้ทางเศรษฐกิจมหภาคมันเริ่มสะท้อนว่าโลเดิมเนี่ยคงไปไม่ถึงแล้วแหละ และต้นรอบใหม่ของจีนกำลังเริ่มขึ้นมาแล้ว แล้วมันก็น่าจะเป็น turning point ที่ดีนะคะ ถ้าหากนักลงทุนจะหันกลับมาสนใจมองจีนในมุมมองที่ดีขึ้นกว่าที่ผ่านมา ท้ายสุดมาที่ประเทศไทยค่ะ จริงๆประเทศไทยเนี่ย พอเห็นจีนยก ยกโลแล้วเนาะ แล้วก็มันมีหลายๆข่าวของไทยมาเนี่ยเราสามารถจับสัญญาณกันชัดเจนเลยเนาะว่าจีนเปิดไทยเปิดจีนมาไทยมานะคะ ภาพเศรษฐกิจไทยเองเนี่ยก็ดูดีขึ้นภายหลังจากที่จีนเปิดประเทศ สะท้อนผ่านอะไรค่ะ สะท้อนผ่านลองไปอ่าน นะคะ เอ่อ ตัว สรุปนโยบายการเงินของกนง.ดูนะคะจะเห็นว่าประโยคต้นๆที่กนง.พูดถึงเศรษฐกิจไทยเนี่ยพูดเรื่องจีนเปิดประเทศมาก่อนเป็นอันดับแรกๆเลยนะ แล้วก็มองว่าตรงนี้อะค่ะมีส่วนในการช่วยเศรษฐกิจไทยพอสมควรเลยกนง.เองปรับประมาณการจำนวนนักท่องเที่ยวค่ะรอบที่แล้วเนี่ยเขามองว่าจะเข้ามายี่สิบสองล้านคนนะคะในรอบนี้เขามองว่าปีนี้เนี่ยน่าจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดห้า ล้านคนแล้วยังมองว่าแรงกดดันด้านเงินเฟ้อปรับลดลงนะคะทั้งยังไม่เห็นสัญญาณความกังวลมากนักเกี่ยวกับอัตราแลกเปลี่ยนของไทยแต่ว่าก็จะติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสิ่งที่เขามองเนี่ยดูค่อนข้างอัปบีตนะคะแล้วก็เศรษฐกิจไทยเนี่ยน่าจะเป็น เศรษฐกิจที่เริ่มฟื้นตัวแล้วขยายตัวแล้วด้วยไม่ได้ขยายตัวจากฝั่งไหนเลยนอกจากฝั่ง demand recovery นะคะเมื่อไหร่ก็ตามค่ะตัวเศรษฐกิจเนี่ยมันขยายตัวจากฝั่งอุปสงค์การใช้จ่ายจากกิจกรรมเศรษฐกิจที่ดีขึ้นเนี่ย มันแปลว่าอะไรมันแปลว่าการประชุมกนง.ในรอบถัดไปเนี่ยซึ่งน่าจะมีการปรับประมาณการเศรษฐกิจฉบับใหม่ออกมาให้เราดูเนี่ยพอเขาปรับตัวเลขนักท่องเที่ยวในรอบนี้ขึ้นเนี่ยนะคะถ้าตัวเลขอย่างอื่นไม่ดูแย่นะอาจจะมีสิทธิ์นะคะว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ย ได้รับการอัปเกรดก็ได้ สมมุตินะพูดเล่นๆเนาะปีที่แล้วเนี่ยมองอยู่สักประมาณ สามจุดเจ็ด สามจุดแปด ในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะถ้ามารอบนี้กนง.ปรับว่าไป สี่เปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย มีสิทธิ์เนาะว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายของไทยเนี่ยค่ะน่าจะ bullish ขึ้นได้อีกนะคะรับกระแส demand recovery และรับกระแสการเปิดเมืองของประเทศจีนที่จะทำให้การท่องเที่ยวของไทยเนี่ยดูดีขึ้น นี่ก็เป็นการประมวลภาพทั้งหมดนะคะในช่วงเดือนมกราคมกุมภาพันธ์นะคะก็หวังว่าจะได้ข้อมูลอันเป็นประโยชน์ต่อการลงทุนนะคะแล้วก็เรากลับมาเจอกันใหม่ในช่วงของการประมวลผลเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมกันค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ